กลับสวัสดี พี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ คลิปนี้ ก็สรุปบนล่าง นะฮะตัวเลขตัวเด่นเท่าที่มีนะฮะ ก็ขอบอกไว้ก่อนครับผมครับ นี่เป็นเพียงแค่การคำนวณ ตัวเลขตามสถิตินะครับผมครับ คิดไว้หมดแล้วครับที่ได้ตัวเด่นก็มีอยู่แค่นี้นะฮะ อันนี้คือสองตัวมาหนึ่งตัวสี่สูตร นะครับ สูตรแรก นะฮะ หน่วยบน บวก สิบล่างนะฮะ เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบเพิ่มเป็นหนึ่งเป็นศูนย์ หนึ่งนะฮะ สูตรที่สองคือหลักร้อยบนนะฮะลดลงมาสองแต้มนะครับก็คือสี่กับสามนะฮะก็ได้สามกับสี่นะฮะ แล้ว สูตรที่สามก็คือสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหลักร้อยบนนะครับ ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสี่ได้สิบ สิบเพิ่มไปหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะฮะก็ เป็น สิบ สิบเอ็ดก็ได้ศูนย์ หนึ่งนะครับ แล้วสูตรที่สี่นะฮะ สูตรที่สี่ สายรูดนะฮะ หลักหน่วยบน บวกเจ็ดคงที่นะฮะเก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหก เพิ่มเป็นหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะครับ แล้วหาตัวเทียบนะครับ ก็คือ อีกสูตรหนึ่งนะฮะสูตรล่างอย่างเดียวนะฮะ ก็คือ หลักหน่วยบน ก็คือเลขเก้าบวกหกคงที่นะฮะได้สิบห้า ห้ากับหกนะฮะ แต่เขาก็มาได้ทั้งบนและล่าง สูตรนี้ หาตัวเด่นนะครับ ศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งตัว ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลที่มีนะฮะ ที่ผมมีในสมุดสามเล่มเนี่ย ระหว่างศูนย์กับหนึ่งนี่ศูนย์มาเยอะที่สุดครับ เด่นบนล่าง นะครับ งวดที่ผ่านมา ผมไลฟ์สดทางเพจสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์สาขาสอง นะฮะงวดที่ผ่านมาผมฟันเก้า งวดนี้ ผมให้เน้นศูนย์บนล่างนะครับ อันนี้คือ เด่นที่สุด ที่ผมมีนะฮะ ศูนย์ หนึ่งมาหนึ่งตัว แล้วสูตร บนก็มีศูนย์สูตรล่างก็มีศูนย์ จับคู่เลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อขอเป็นบนก่อนนะครับ พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับ ตัวเลขที่คำนวณได้นี่ ก็คือ ตัวเลขที่คำนวณได้นี่ก็คือการคำนวณตามสูตรตามสถิติ ของตัวเลขเท่านั้นนะครับผมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผิดถูกประการใดก็ต้องกราบขออภัยนะครับ นี่ ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณนะครับ สูตรบนนี่ศูนย์กับสองมาหนึ่งตัว ศูนย์ สอง ห้า มาหนึ่งตัว แล้ว ห้ากับหกมาหนึ่งตัว เน้นหลักสิบนะฮะ แล้ว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เน้นที่หลักหน่วย นะฮะแต่เลขสองเยอะที่สุด เยอะมาก นะฮะ บนนี่ ที่เด่นสุดสอง เด่นสุดศูนย์ สอง สาม ห้า หกนะฮะ อันนี้คือคำนวณไปตามสูตรนะครับ นะครับศูนย์ สอง สาม ห้า หก บน ถ้าจับวินก็ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สอง สาม สอง ห้า สอง หก สาม ห้า สาม หก ห้า หก นะครับ หลักสิบนี่ ห้ากับหกมาหนึ่งตัวนะฮะ หลักสิบนะครับผมห้ากับหกมาหนึ่งตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่ อยู่ที่หลักหน่วยแต่สองกับสามเยอะมากนะฮะงวดนี้นะฮะ งวดนี้ สองกับสามเยอะมากอันนี้ว่ากันไปตามสูตรนะครับผมครับ ผิดถูกก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ถ้าจะเน้น นี่นะฮะถ้าจะเน้นเนี่ย ห้ากับหกมาหนึ่งตัวหลักสิบ สองกับสามมาหนึ่งตัวหลักหน่วยสองห้าสองหก สามห้าสามหก เม็ดเดียวนะฮะวัดใจ ศูนย์ หกสอง รองลงมาก็ ศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าสาม ว่าไปตามสูตรนะครับเนาะนี่ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณ นะครับ ศูนย์ห้าสาม ศูนย์หกสาม วิน บน ชุดนี้ครับผม ล่าง ล่าง ศูนย์ สี่ห้าเจ็ด ศูนย์ สี่ห้าเจ็ด ห้ากับเจ็ดมาหลักหน่วยไม่ใช่โทษทีครับพูดผิดห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ด มาหลักสิบตามสูตรนะฮะสูตร เยอะแยะมากมายไก่กองที่มีอยู่นะฮะถ้าวิน ศูนย์สี่ห้าเจ็ดนี่ก็ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด สี่ห้า สี่เจ็ดแต่เจ็ด มาหลักสิบ สี่มาหลักหน่วย ห้าสี่ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด สี่ห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ด เม็ดเดียว นะครับก็คือ กันเจ็ดแปด หลักสิบนี่เด่นสุดก็คือ เจ็ดหลักหน่วยเด่นสุดก็คือสี่นะฮะ อันนี้รอง รอง สี่ห้าห้าสี่นะฮะล่าง ฟันล่างเนี่ย เม็ดเดียวก็คือเจ็ดสี่นะฮะ เจ็ดสี่ล่าง ห้าเจ็ดก็มาหนึ่งตัว สี่ห้าเจ็ด ศูนย์นี่ตัวรอง สี่ห้าสี่เจ็ด ล่างนะครับ บน บนสองกับสามมาหนึ่งตัว ห้ากับหกมาหนึ่งตัว เด่นตัวเดียวบนล่างคือเลขศูนย์ครับ ถ้างั้นอันนี้ ขอสองกับหกแล้วกันครับ บน ครับผมครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณ คณิตศาสตร์ตามสถิตินะครับผมครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับผมครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่ การคำนวณ ตัวเลขตามสถิติเท่านั้นนะครับ ผิดถูกประการใดก็ต้องกราบขออภัยนะครับผมครับ ขอให้พี่น้อง ที่รักทุกๆท่านเฮงๆรวยๆนะครับผมครับ นอนหลับฝันดีพรุ่งนี้ตื่นมารับเงินแสนเงินล้านนะครับ สวัสดีครับ